สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้น้ำปั่นจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ขับรถจากบ้านน้ำปั่นประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ก็เมืองที่ว่าจะไปพักนอนค้างคืนก็คือเมืองแอร์ฟอร์ด แต่ว่ายังไม่ถึงแอร์ฟอร์ดนะคะ มาถึง Eisenach นะคะ ดูใน Google นะคะ Eisenach เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเลยทีเดียวสวยงาม อย่างที่เห็นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขับรถวนหาที่จะจอดนะคะ จะเข้าไปทานอาหารนะคะ เออ ไม่ใช่สิ จะต้องเข้าโรงแรมก่อนนะคะ จะเข้าโรงแรมนะคะ ก็คือนาวีใช้ใช้ใช้เครื่องช่วยเดินทางนะคะ แต่อ่าก็ไปผิดไปถูกเหมือนกันนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าจะถึงกี่โมงนะคะ แล้วเราค่อยจะเดินเข้ามาในเมืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเห็นตึกราบ้านช่องของเขาก็สวยงามนะคะ ไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ อาจจะแตกต่างกับแถบแถบนิเดอร์ซักซันนะคะ อาจจะแตกต่างกับที่ที่น้ำปั่นอยู่นะคะ เพราะว่าเมืองนี้เขาเป็นเมืองใหญ่กว่าที่เมืองที่เราอยู่นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเท่ากันเมืองใหญ่เท่ากันกับเมืองเกิตติงเกนหรือเปล่านะคะ ก็ขับรถวนหาโรงแรมนะคะ เพราะว่าคุณซูซี่นะคะ คุณซูซี่เขาบอกนะคะ ตอนนี้ก็จะมุ่งหน้าหาโรงแรมนะคะ จะมาดูกันมาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆว่าจะหาโรงแรมเจอหรือเปล่า เขาจะส่งเราไปที่ไหนนะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะ ก็อากาศช่วงนี้เย็นมากๆ เสียดายไม่ได้มาตอนหน้าร้อนนะคะ ก็คงจะดีกว่านี้เยอะเลย มาช่วงหน้าหนาวนี่เราจะเดินไกลไม่ได้นะคะถ้าเดินไกลก็กลัวจะเย็นนะคะ เย็น เราต้องใส่เสื้อผ้าที่หนาๆนะคะ ตอนที่มาถึงนะคะ วันเสาร์ที่มาถึงร้านห้างร้านต่างๆยังไม่ปิดนะคะ มาถึงประมาณบ่ายสามโมงเกือบบ่ายสามโมงนะคะ เพราะว่าวนไปทาง ตอนช่วงที่มานะคะ ที่จะเข้าเมือง Eisenach นะคะ ที่จะเลี้ยวลงมาที่เมืองนี้นะคะ ก็จะไปผิดหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเขาจะทำถนนนะคะ เขาให้เลี้ยวเข้าไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเส้นทางตัดผ่านกำลังก่อสร้างถนนนะคะ ก็ไปแบบทางแคบมากนะคะ ทางแคบมากนะคะ ที่รถสองคันไม่สามารถจะผ่านกันได้แบบง่ายดายนะคะ เราต้องจอดฝั่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นอีกเมืองอีกความความ ได้เห็นกันบ่อยๆนะคะ คือ การก่อสร้างนะคะ การก่อสร้างของที่นี่นะคะ จะมีทุกที่ทุกสถานที่ของเยอรมันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัดถนนนะคะ ทำให้เรา ต้องอ้อมทางนะคะ ต้องอ้อมไปอีกทางหรือว่าเข้าไปผิดที่นะคะ ตรงนี้ตอนนี้นะคะ เราก็มาจอดตรงนี้นะคะ เราจะเห็นประตูโขงตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า ตะกี้เราเข้าไปฝั่งตรง เราเข้าไปตรงทางตรง แต่ตอนนี้เราจะเลี้ยวขวานะคะ ก็คือ อ่า คุณซูซี่ไม่ทำงานนะคะ ก็ เป็นนั้นว่าเรา อ่า ขับรถเล่นนะคะ ก็คือ อ่า สองรอบนะคะ ทีนี้เราจะเลี้ยวขวามือ ซ้ายมือสิคะ ไม่ใช่ขวามือ ไม่รู้จักซ้ายขวาแล้ว ขออภัยนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายมือค่ะเพื่อนๆ เราจะเลี้ยวซ้ายมือนะคะ ติดไฟแดงอยู่นะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายมือเพื่อที่จะตามหาโรงแรมนั่นเองนะคะ โรงแรมที่เราเลือกไว้นะคะ ก่อนที่จะมาถึงประมาณสองชั่วโมงนะคะ ก็เลยจองโรงแรมนะคะ ก็ เดินทางออกมาจากบ้านประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็คิดไปคิดมาก็โอเค เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะจอง นอนที่นี่นะคะ ไม่ใช่สองชั่วโมงสินะคะ ประมาณชั่วโมงนะคะ มาถึงที่เมืองนี้แล้วเราค่อยจองนะคะ มาถึงที่เมืองนี้แล้วก็เดินเข้าในเมืองแล้วด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะขับรถหาก็คือไปจอดอยู่ที่ที่หนึ่งแล้ว แล้วก็เดินชมในเมืองแล้วนะคะ แล้วก็เลยจองโรงแรมนะคะ คิดว่าเริ่มจะมืดแล้วนะคะ คิดว่าจะไม่ไปต่อก็เลยหาโรงแรมแล้วก็จองใน ก่อนที่เราจะ ขับรถหาโรงแรมนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็คิดว่ามาถูกที่แล้วนะคะ มาถูกที่แล้ว เราก็จะเลี้ยวเข้าโรงแรมนะคะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว นี่เลยค่ะ
อากาศเย็นมากค่ะ
เย็นมาก
ตอนนี้ก็อยู่ที่ Eisenach นะคะนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่
ก็ แอนส์อัปเปอร์ ว้าว อันนี้คือ อะไรเอ่ย นะคะ ตรงนี้นะคะก็ ที่นี่นะคะก็จะเป็น เมือง ทูริงเกนนะคะทูริงเกนนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นเมืองที่ สวยงาม น่ารัก อบอุ่น นะคะ
ตอนนี้นะคะ ก็มาถึงเมือง Eisenach มาถึงแล้วนะคะ รถจอดเข้าโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเดินออกไปหาอะไรทานนะคะ เรามารู้จักเมืองนี้กันคร่าวๆนะคะ Eisenach เป็นเมืองชนบทในรัฐทูริงเกน นะคะ ประเทศเยอรมนี ตั้งอยู่ห่างจากแฟรงก์เฟิร์ตไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว สองร้อย กิโลเมตร ในอดีตเคยเป็นเมืองหลวงของทูริงเกนระหว่างคริสต์ศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ปราสาทวาบวกในเมืองนี้ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะ โดยยูเนสโก นะคะ ปราสาทวาบวก คราวนี้ว่าจะไปดูนะคะ คราวนี้ว่าจะไปดูแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะคะ ว่าจะไป ทำ ทำนะคะ ทำนัด เดิน นะคะ เดินเขาเรียกว่าอะไรอะ Stadtführung นะคะ ว่าจะนะคะ รอมารอดูกันว่าจะได้เห็นปราสาทหรือเปล่านะคะ ปราสาทวาบวกหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เห็นก็คงเอาไว้คราวหน้านะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะเดินไปดูว่าจากโรงแรมไปนะคะ เข้าไปในเมืองจะเข้าไปตรงไหนได้นะคะ ตอนนี้ก็ตรงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไง จะดูว่าจะไปถึงหรือเปล่านะคะ